กแคมเส้นทางเลขที่13ติดกับตลาดใหม่ลักษหกเมืองสนาสมุทรแขวงจำปาสักดสนใจสอบถามที่ไม้เด็กโทรศัพท์030 969 5730หรือไมายเ็กโทรศัพท์020 97 018 322ศูนย์่วมพันใหม่นางบุญจันทร์เท่านั้นที่ตอบโจทย์ท่านใดเด้อพี่น้อง งจะฝากความ,มยมยำมถามข่าวตากไทยสบ,บายดี่านผู้ฟังถูกเสียงถูกสายถูกหมองถูกบนพี่น้อง <c ười> โอ้ยบ่าวไอววนว่าเกือบสิบรอยมาซะแล้ว <c ười> เอามาด no. so ี bon. um, mm. uh ๋วโกบอม่าบนว่าเดีเนาะลายมองลายบอลได้เสียงได้ใสจังไหนบรรยากาศเจ้านี่ลายพื้นที่ลายมองลายบอลอืมือมาร่มสีหนาวหนาวมาเลยบัดนี้ล่มผัดสีห่วยๆวยมาเดียว่อมาเลยขึ้นหอนอันขึ้นอีต้นทั้งอันผูเบากระดมทั้งนั่นเดียันหนาวหนาวจากสีแ้วมันขึ้นหอดอย่างไรบัดนี้อ้ยขึ้นหอดบระห่มมันได้สียวานเนาะเออ อ,อ้าวอีหยังกะสร้างพี่น้องอา่าอากาศเปลี่ยนไปสุขภาพเฮาก็เปลี่ยนไปนําอีหยังกะสร้างรักษาสุขภาพกันเบิดทุกหมองทุกบนเนี่ยโดยเฉพาะพก็แม่นดุกเล็กหลานน้อยผูเ้เฒ่าผู้แก่นําก็ดีพี่น้องอากาศหนาวๆจังสิพยายามยอดทิศอันมากคับอา่าอากาศก<แ>็ส<แ>ิแม่นไข้ควัดใหญ่เด้อพี่น้องเนาะอ่าพยายามที่สุดโดยเฉพาะก็แม่นดุกเล็กหลานน้อยเฮาพยายามเด็กเลี้ยงพี่น้องของเย็นพี่น้อง ของหวานของเย็นพร้อม,อมนุ่งเครื่องสีหนาหนานำแน่นเนาะแล้วก็ะสำคัญมันออกกำลังกายนำ้ำเฮ็เดเบื่อเก็ดงานน้ำเมือน้ำซั้นไปซั่นแล้วพี่น้องกันผู้เฒ่าก็ได้นี่ซั่นได้พี่น้องเนาะโดยเฉพาะอันพี่น้องทางปากซองนี่ก็แฮงสิหนาวคักทั้งไอนุ่มบ่ะอันตุ่มพม3ผืนผู้ใดบ่ไปวอนมาเดือดกามันหนาวว่าซั่นเด้ nào nhưng bồi đeo phát si vui vui mà có ai vừa dần đi dần đeo. nào bộ nào vừa dần chân này tôm nam à này mà nào nào như bồi đeo, năm ăn năm khen năm khá năm là năm tà này cái mi kết năm mà dần kết này hợp năm nếu mà nào vừa dần đi nọ ăn này mình nào nào chẳng dừng cái chẳng vì มีแต่นุ่งเครื่องสินานะฮะเนาะอืมนุ่งเครื่องนั้นนะกานบ่อาบน้ำบ่ได้ไรย่ำสาวย่ำแดงก็จะอาบย่ำเพ่นเอาเนาะการบ่อปูอันนี่ก็ขากแน่ก็จะเป็นย่ำแดงต้มเอาอยู่น้อขากกว่านก็บ่อาบก็มีไว่ไว้สัจนบ่อาบกับอะไรเดี๋ยวบ่ไปวอนมาสัจนแน่นอนย่ำแดงนี่มันแตกคืมมันเป็นขั้นๆใกล้ๆจักบ่คักบ่แน่ว่าสัจนนาะ อันใดยังกระเังพี่น้องเนาะระยะย่าตุนๆนในการแบบนี้อืมผักวาบหยำหยาม,มทำข่าวตักไต่สบา,ายดีอีพออีเมอไอเอน้องตกมองตกบอลพอกาเศร้าขายเอออันเปรดเบียดเขดงานนำห้นนำหน้านำหัวนำสวนพร้อมเนาะเอา,าออกได้ย่างพี่น้องว่าเน้่มันเหินมันยาวเดี๋ยวบอกให้อันจะให้สามผลงานเสียงเพลงด้วยเดี๋ยวจังหมอลุมกันในหลายอยางต่อไปของรายการเด้อ สิตายหายใจบ่อบเมื่อหูแฟนที่อายหานอบใจมียังนําข่าวแล้วบ่หากันไปหอดคันใดน้องติดบังไว้โอ้ใจ องเฮาสาก็น้องทังลงได้น้องหักเขาอายบอกว่ายัางพร้อมส่งถามอวยพรอหากหม่มีสุขไหลาลาย่ยาหว่วงอายผู้เป็น ับหากข้างหม่ของน้องยกเขาให้เป็นเจ้าของเป็นคู่สีวิตให้ลืมอดีตสองเขาหักลายอายของหมดสิวิตให้มอกสิริสบายสบายดีสบายดีไอ้ขวัญสบายดีฝากแซ่ดเอ้ขวัญแซ่ดเนี่ยแซ่เนี่ย I play Bye. <laughs> นอนหลับสบายเถิดนะแม่สายสมอนฟันเห็นอายแน่นาบังออนผู้เป้าแขนอ่อนอยู่ปลายซานอ่ะจบาปแล้วครเนี่ยเดี๋ยวจะไหนด้วย จอมขวัญเสียงแคนอายนั้นจะกล่อมเจ้านอนหากว่าน้องเจ้านอนหลับฝันดีขอป่วยภัยยามีต้องหลีกหนีจากจนนอนหลับสบายเถิดนะแม่สายสมอนฝันอินอายในนาบังออนผู้เป่า ไฟสานฝันเห็นอายในนะบังอรกูเป่าเค ท่าฟ้าแต่ข้ามีอาภัยนอจัดมานะอะเนควั่มแล้วนะไปดูหลายสัตว์ที i you คนจนใจ thank you ศั์มือถือทุกยี่ห้อสำหรับลูกค้าทุกๆุกฐานที่มาสื่อโทรศัพท์น,นำหัวเข้าทางหา้านหับประกันตูกครื่องจากศูนย์หนึ่งปีและติดกันแตกให้ฟรีตลอดการใส้งานพิเศษลูกค้าที่มาสื่อโทรศัพท์นำหาเนเฮ่านสนใจซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มทางหา้างสินกันแตก เคสโทรศัพท์ทุกรุ่นสายสากและสินค้าอื่นๆอีกหลายอย่างหับไปเลยส่วนลด10%จากนั้นทั้งห่านยังจำหน่ายตู้ลำโพงเครื่องเสียงขนาดใหญ่ขนาดน้อยหลายแบบให้ทานเลือกท่านใหญ่มูบายสถานทีต่างอยู่บ้าน่้นผาคหน้าสำนาการพกครองเมืองสระสมบูรณ์แขวงจำภาสักสนใจโทรที่ไมายเด็กโทรศัพท์0 3 0 9 6 1 1 1 8 5หรือ020 5 6 6 สองหนึ่งหาแปดหนึ่งอย่าลืมมาใส่บริการหัดใหญ่มู่บ่ายจะพันบนไปพี่น้องสองสามผลงันเสียงเพลงท่านผูบบ้ฟังขอกันคำว่าจากทางเป็นเพจบ่าพไบ่บอลจัดให้พี่น้องบ่าว่าจะเป็นผลงานเสียงเพลงฮักกาฟาแต่ข้ามีอดือ จากท่านทานดำนี่ว่าเป็นทานขาวหรือทานดำว้ายเป็นว่าอันบอกไว้อ่าเนยไปใส่ไปดินอยใส่กับขึ้นเก่าหันเดียวไปหอดเวียงหอดบ้างปุ๊กยังนี้คือหอดเป็นคือเก่าหันเดียวว่าสันเดย์ว้ายใส่เป็นเบาคืดเลยดิอ่ะอีหยังกับสางพี่น้องอีหยังกับปโตปูยู่เฮือนน้อเนาะปูฮ้าหวานหายาแย่กินแค่ย้ำเป็นแยมแยมเจ็บยยมเป็นพี่น้อง ขั้นยอยากกินเก่ากับผู้นั่นแ,แต่แทงให้กินแต่พี่น,อน,น้องเนอขั้นมาหา่านแต่เป็นไม่แต่ว่าอันเท่าน,นั้นท่าน,นี้เนาะมันกับกกออกบกขกดแล้วอีกอย่างกับบกทอผู้อยู่เฮือนเนาะแล้วกับผลงานเสียงเพียงอันฝากเขาสาันต่อเนี่ยฝากให้เด้พี่น้องฝากให้เด้จากทางสายหลังไม่ผลงานเสียงเพียงเป่า่กเป่าแกนกอมสาวนี่กับฝากให้พร้อมเป็นผลงานเสียงเพียงม่วนมวน,มน,มนพี่น้องจากทางสายหลังไม่ขอกันขามา อันสาวปูครับอันไชอันหลังไม่เป็นว่าอันวัชิสา,าถามซื้ออยู่อันเพิ่นเดืปิดเครื่องไปจ่อยเนี่ยเหตุจะอะไรล่ะวันนี้เ <c oughs> อ้าปิดโปปิดก็ฝากไงเด็กพี่น้องนอกในคนดักมวดดักคื้อดักอ่างวดดักซื้ก,ก,ซกับรายการของเงาก็คือรายการสบายดีเมืองสนะชมบุญพี่น้องอืมรับกาตีดำเนินรายการโดยบัฟวิรคือเกา่าอ่ามาเนี่ยเบืองวิโรฒเวล่าแหละพี่น้องอืม สิไดอันกาวลาทาันผู้ฟังไปก่อนจักสิบกนหน้าที่พี่นอ้นนองเนื่องจากว่าอันบ่าวไพวันติดภารกิจจากน้อยหนึง่งลงไปเก็บกำขอมลข่าวสารเนื่องจากว่าเปิ้้เสื้อได้เสิออเส้นพี่นอ้นนองเนาะก็เลยเลยไปก่อนทันผู้ฟังแต่กอนสิจากลาทานผู้ฟังกับสิมอบผลงานเสียงพงมพ์มนมลฝากตอนในแก่ทันผู้ฟังสําหรับสายหนาไม่บด้เปิดสายหนาไม้เด้อจักน่อยติดตามรับฟัง ได้การของบาบผู้ขันพี่นอ้องระายะาต่อไปเนะาะจังหวะติดต่อกันขามาเอาเป็นว่าปิดตายโดยผลง,งานเสียงเพลงนีกเลยพี่น้องจักสองสามผลงานเสียงเพลงมันม้วนน้นำกันไปเลยพี่น้องแล้วจังเมาลมกับเบาผู้ขันเด้อในอ่าในรา,ายการต่อไปแต่อ่าระยะนี้บับพี่วันผมหรือทีมงานขอยบันใจเกิตดนผู้ฟังจนมีสุขภาพแข็งแกรงแก่งแง่แง,งพี่น้องอยู่ดีเมี่ยงทุกตัวหนเบ็ดสุขสุขคนแบ่งแบ่งปันกันพร้อม พบอกอกันไหมในมือต่อไ,ไปกับรายการสบายดีเมืองสลาสมบูรณ์สำหรับมืบบ้อนี้บาวไปว่อนขอกล่าวคำว่าสบายดียอยยขอการละท่านผู้ฟังไปก่อนพี่น้องขอพบกับใจที่กำัมาหับส้มนำกันปลุพอพอกัน<ะ>ไหมในมือต่อไปเด้อสำหรับมื้อนี้สบายดี 啊，侬好。